สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ โอมจ๋า
ครับ
วันนี้มาร่วมงานกับช้างโกโบคุกับคูขับอ่ะเป็นไงบ้างกับงาน
ใช่ครับผม
นี้
The New Experience of Chill ครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นงานที่ผมได้ไปนั่งล่องเรือใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ใช่
ผมยังไม่เคยเลยอ่ะ
อ่ะเหรอจริงเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไม่เคยล่องเรือเลยเหรอโอมเออ
ใช่ไม่แบบถ้าเจ้าพระยาแล้วแบบดินเนอร์อย่างเงี้ยไม่เคยเลยครับใช่ครับ
อ่าฮะ เป็นไงฮะกับการที่ได้มาร่วมงานกับทางช้างคูโบกับ
ดีใจมากๆครับก็ขอบคุณทางช้างมากๆนะครับที่ให้โอกาสผมตั้งแต่ตอนที่ให้ผมไปสนามบุรีรัมย์แล้วใช่ครับผม
เออ อ๋อพูดถึงสนามบุรีรัมย์ก็ตอนนี้เริ่มมาแข่งเริ่มแข่งรถ
ยังไม่เชิงครับยังไม่เชิง
อ่าฮะ อ่ะทำไมเรามีความสนใจในเรื่องกีฬาแบบนี้อ่ะโอ้กีฬาความเร็ว
คือ ผมอะหลังจากที่ผมไปกระโดดร่มมาผมแค่รู้สึกว่าผมอยากทำอะไรที่ผมเคยกลัว
อ่า อ่าฮะ
ให้มันกล้าก้าวข้ามผ่านไปได้เพราะว่าตอนนั้นคือผมก็ไม่กล้าโดดร่มผมก็มีความกลัวความสูงไงพอมันกล้าทำแล้วแบบเฮ้ยมอไซค์อะเราไม่เอาเลยอะแต่พอแบบเราได้โดดร่มมาแล้วเราแค่รู้สึกว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อืม
สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าลองทำดูเลยครับ
พอไปทัชใจตรงไหนคือพอผ่านตรงนั้นเราก็มีความกล้ามากขึ้นในการที่จะทดลอง
ใช่ แล้วก็สิ่งที่ touch ใจกว่าที่ทำให้ตอนแรกคือแค่อยากขี่บิ๊กไบค์
อ่า
แต่สิ่งที่ทำให้ touch ใจชัด <laughs> สิ่งที่ทำให้
ทัช
touch ใจกว่าคือตอนที่ไปสนามอะครับแล้วเจอน้องอายุประมาณ10 ขวบแล้วเขาก็เทเข่าลงพื้นได้
อืม เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้องโหดมากเลยอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้เราที่เราจะแบบ
เออ
เฮ้ยเราต้องทำได้อะไร
เออแต่มันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งกีฬาแข่งรถเดี๋ยวนี้คนก็จะมานิยมกันมาแข่งความเร็วกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับก็อย่างล่าสุดก็คนไทยก็ได้
เออ
MotoGP ขึ้นโพเดียม
เออแสดงว่าเราก็ติดตามอยู่
ที่บุรีรัมย์ ใช่ครับ ได้ครับ
แสดงว่าเราก็ติดตามอยู่กีฬาแข่งรถ
ใช่ครับ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์
ใช่ครับ
ตอนนี้โอมก็มีมอเตอร์ไซค์ของตัวเองแล้ว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างจุดเริ่มต้นของการแบบซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้
เออ
จุดเริ่มต้นก็คือไม่มีอะไรเลยครับเลื่อน IG แล้วก็เห็น Reels อันนึง
เออ
ที่เป็นคนใส่ชุดดำขี่รถสีดำเท่ๆอยากถ่ายวิดีโอแค่นั้นเลย
เออ เออก็เลยซื้อมอเตอร์ไซค์เลย
จุดเริ่มต้นแค่นั้นเลยครับ
แสดงว่าคิดไม่นาน
ใช่ครับคิดไม่นานตอนนั้นน่ะคือถ่าย Wednesday Club
อ่า
กับพี่นานิ
จ้ะ
อ่า
ขอพูดชื่อเลย
เออ
<laughs> แล้วพี่นานิตอนที่เล่นในโฟแกก็เป็นแบบเหมือน character เป็นมอไซค์
อ่า
แล้วเขาก็เหมือนเขาชอบด้านนี้เขาก็เลยเหมือนว่าเออให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรื่องราคาเราหนักใจบ้างไหมตอนนั้น
ก็จริงๆถามว่าถ้าเป็นสิ่งที่เรารักเราก็สู้นะใช่ใช่ใช่
อ่าก็คือแบบว่าพอ
แต่ไม่ได้หนักมากขนาดแบบเวอร์ครับผม
ราคาไม่เวอร์
เออ
ไม่เวอร์ครับไม่เวอร์ครับ
จริงได้ทดลองเอาลงสนามบ้างยังโอ้
ลงไปแล้วครับ
เออเป็นไงฮะ
ดีครับ
<laughs> แบบว่าผู้ฟิลนะเออ
<laughs> ลงไปแล้วครับใช่ใช่ถ้าเอาตรงๆเลยล่าสุดก็เพิ่งลงข้างทางไป
เออเอาจริงเหรอ
ใช่จริง
เออเรากลัวไหมเราเป็นนักแสดง
คือเรามี safety เราใส่ safety ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่เป็นอะไร
เออเออ เออ เออ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ารถก็แฮนด์หัก
เออ
แค่มีคนถามอยู่ทำไมแฮนด์หักครับลง
เหรอ เออ
พอเทสแล้วอยากปรับตรงไหนไหมล่ะอยากแต่งปรับ
ข้างทางไป อะไรนะครับ มันต้องทำขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าอย่างแบบล่าสุดพอ
อ่า เออเดี๋ยวอยากขี่ด้วยขี่ไหม
ไปลองขี่ในสนามมา สายเบรกก็ต้องเปลี่ยนเป็นสายถักเพราะว่าอันเดิมมันกลัวจะใช้ไม่พออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แม่บอกอยากขี่ เออ นี่แล้วที่บ้านห่วงไหมโอเอาจริงๆเออนั่นน่ะสิเออ
ห่วงห่วงมากๆแต่ว่าเหมือนเราอ่ะคือผมก็พยายามอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบมาแบบขี่เร็วอะไรนะเราไปขี่ในสนามเรามี safety ครบแล้วก็
อ่า เออใช่ ใช่
เวลาบางที่ผมไปสนามอะผมเอาพ่อผมไปด้วยเลยนะ
เออ
ให้ป๊าป๊าไปดูเลย
เออ
แล้วก็นั่นแหละล้มโชว์
เออ <laughs>
ใช่ครับแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเรา
เออ
safety พร้อมเรามีสติเราก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับ
หาโค้ชมาสอนจริงๆจังๆเลยไม่แบบว่าเอาเป็นนักแข่งเอานักแข่งเลย
จริงๆครับ ก็อย่างล่าสุดได้ไปเจอนักแข่งมา
อ่าฮะ
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับพออายุเท่ากันก็คุยกันเป็นเพื่อนได้แล้วก็นั่นแหละเขาก็โค้ชผมเต็มที่เลย
อ่า
จริงๆพอเล่นแบบนี้แล้วมันมีฝันแบบคิดถึงอยากจริงจังแบบว่าทีมชาติเอออะไรอย่างเงี้ย
เออก็ ยังไปเป็นนักเออ
ไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ก็อยากลองแข่งอยากลองเก็บประสบการณ์ดูว่าเอ้ยการที่เราไปอยู่ในสนามแข่งเป็นยังไง
ไหม อ่า
feeling ของการที่เราจริงจังกับสายเนี้ยเป็นยังไงแต่อาจจะไม่ได้คือถึงขั้นแบบ
อ๋อจริงจัง
ใช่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 
แล้ว
ตอนนี้อุปกรณ์ที่ใช้อยู่เขาเรียกรุ่นอะไรซีซีไหน
ตอนนี้ครับ R6 อยู่ครับ600 cc ครับใช่ครับ
ความรู้สึกของการที่แบบได้บิดได้อยู่ในสนามโอมันเป็นยังไง
มันฟินมากเลยครับพี่มีความสุขมากเลย
<laughs> มันเป็นยังไงอธิบายให้พวกพี่ฟังหน่อย
มันฟินมากเลยอ่ะมัน
ลมปะทะหน้ายังไง
มันไปกับความเร็วนะ
ใช่ มันเป็นความเร็วแต่คืออย่างน้อยๆผมจะรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเรา safety
อ่า
อืม
ไม่มีใครมาปาดไม่มีใครมีแหละแบบคนที่ขับด้วยกันแต่ไม่มีอะไรที่แบบ
อ่า
คือทุกอย่างเราจะสามารถ control ได้ด้วยสายตาเราด้วยสติเรา
ครับ
นึกออกไหมฮะ
อืมอืม
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ
เออ
เออ
แต่ว่า feeling มันดีมากเลยครับ
เออ
เออ
มันไม่เหมือนขับรถเลยนะจริงๆทำไม
หลงไหลจริงๆแหละ
เออทำไมเราเริ่มไหลแล้วเริ่มลง
คุณ
เออ
ไหลจริงๆแล้ว
ใช่แล้วแฟนคลับบอกว่าเนี่ยโอมมาว่างๆเดี๋ยวแบบมีเวลามีรวมพลมาเล่าให้ฟังหน่อยที่ผมว่าเนี่ยนิทานก่อนนอนเลยอ่ะ
เออ เออ
ใช่ครับ
แล้วเกิดแฟนคลับ
อันนี้โอมเออกะแบบไปแข่งเลยไหม
ก็ถ้ามีโอกาสครับผม ใช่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 อยากอยู่
อยากอยู่ใช่ปะ
อยากอยู่ เร็วๆนี้ก็คิดอยู่ครับ
อ่าจากเป็นนักแข่งท่านหนึ่งแล้ว
นิดนึงก็ได้ครับ <laughs> ก็ถ้ามีโอกาสครับผม ใช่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 อยากอยู่
อยากอยู่ใช่ปะ
อยากอยู่ เร็วๆนี้ก็คิดอยู่ครับ
อ่าจากเป็นนักแข่งท่านหนึ่งแล้ว
นิดนึงก็ได้ครับ
เป็นนักแข่งแล้วจะเป็นดาราอยู่ไหมจะเล่นละค
เออ
<laughs> อันนี้ขอเป็นงานหลัก
รไหม
แล้วตอนนี้โอมแบ่งเวลายังไงคะในการแบบถ่ายงานแล้วก็
ก็ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับเรื่องแบ่งเวลาก็เป็นปัญหาสำหรับผมประมาณหนึ่งเหมือนกันสมมติว่าวันนี้ผมทำงานแล้วพรุ่งนี้ผมว่างผมไปขี่รถนะ
อ่า
เออ
แล้วมันก็ยมมันก็เหนื่อยมันก็โทรม
อ่าเออ เออ
เออ
แล้วก็นั่นแหละก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกอย่างไม่ว่าจะหาวิธีทำไงได้ให้หลับเร็วขึ้นแล้วก็ทาครีมให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็
เออ
มัน balance ยากจริงๆครับ
เออ
เพราะว่าพอเราหลงไหลไปอ่ะเราเหมือนเราทุ่มทุกอย่างลงไปกับมันเหมือนกันแต่เราไม่ทิ้งงานเราต้องมาทำงานตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ เออเออ
ก็คือรับผิดชอบทั้งสองอย่าง
ใช่ครับผมแต่ก็เป็นความท้าทายเราดีเพราะว่าจากที่เราแบบ เคยมีเวลาว่างชิลๆมันก็กลายเป็นว่าไม่ชิลแล้ว
อ่า อ่า
เราต้อง
เรามีเป้าหมายใหม่ละ
ใช่มีเป้าหมายใหม่แล้วเราต้องเหมือน active ขึ้น
อืม
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมากค
ขอบคุณคร
ขั
บ
รับ
บขี่ปลอดภัยนะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
เออเลย
แต่ลูก
เป็นการสัมภาษณ์ที่ถามถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์ล้วนเลย
โอ้ยเดี๋ยวให้โอมอวยพรมันฉันถ่ายคลิปตรงนี้ดีกว่าอวยพรปีใหม่อ่ะน่าจะง่ายกว่า
อันนี้รูปหรือวิดีโอครับ เอาภาพนิ่งได้เดี๋ยวไป cap ได้ใช่ปะ
ไม่ได้เสียงเลย เดี๋ยวคุยที่ขวัญก็ได้
ฉันยังไม่ตั้งใหม่ด้วยฉันไม่ตั้งเลยปล่อยก่อน